แฟนสาวหนองปลาตองพาเลาะ
เออ
วันนี้ทำบุญกลางบ้าน
เออบุญกลางบ้านบุญข้าวจี่
เบิกบ้านข้าวจี่
อืม
บ้านสำโรงตำบลพลทัน
แม่นแม่นอยู่บุญกลางบ้านสิมันมาว่าบุญว่าบุญกลางบ้าน
อืม
บุญกลางบ้านอยู่ศาลากลางบ้าน
ไปแล้วใครล่ะ
เน้นจะเอาเถียงมองบุญกลางบ้านต้องเอาอยู่ศาลากลางบ้าน
ศาลา
บุญกุ้มข้าวใหญ่บ้านสำโรง
นี่ผู้ใหญ่นั้นผู้ใหญ่
เออ
เออ
พูด
เสียงล้น
และวิธีการทำ
เสียงล้นจนผู้ดังตาม
ดอกไม้
อย่าง
มันบ่เคยเป็นแบบจังซี่นะมันต้องมาสู้กัน เออ
ขั้นตอนการทำดอกไม้
นี่นี่นี่
ได้ก่อนได้เตรียม
เอาอัน ปูนกับใบกะเพราค่ะ ประมาณสามนาทีมันจะนอนได้นอนเราเมียกินมันก็ กินนม
เยอะเยอะเยอะ
เลยพามันมา
มาเลย
เลยบ่ฮู้หลายมันหลาย
เออ
เออเป็นหยังมันขึ้นบ่ได้กินอีหยัง
ตรงนั้น
ไม่หันหน้ามาเนี่ย
เขายัง
เอ้าผมว่าอยากกันนี่ซะก่อน เออ
อยากอายกล้องแล้วทำแค่นั้นเนี่ย
ลงยูทูบ
มาเรื่องกูมา
เจ้าไปเย่
มีขั้นตอน
ไป
เดี๋ยวอ่ะ
ไม่ไปไม่ไปอย่าไป กูก่อนมือไปขาดอย่างเงี้ย
เขาเอิ้นเฮ็ดหยังนะ
เออ
เฮ็ดขันบักเบน
อย่าไปอย่าไปเป็นเด็ดขาด ยิงให้เงี้ย บ่ได้ฟังหรอก ไปไปน้ำกูก่อนบ่ได้ฟังหรอก
ที่ทำ
กูดังตาม
บ่ได้เอาบุญนำหมู่ตัว
เออเดี๋ยวค่อยไป ฟังเสียงกูดังตาม
กูก็ไม่มีงู เดี๋ยวค่อยมาละ
เออ ไม่ไม่ เออทางได้จังซี่ได้ไหมไป เดี๋ยวค่อยมารับได้ยินไหม
อยู่นี่นะอยู่นี่เราก็ต้องไปก็ต้องไป เดี๋ยวค่อย
ถ่ายเอาข่อยนั่งนี่นั่งขาบ่
แม่นไทยเอาจังซี่ล่ะ
อยากได้ยังก็พากันนั่งจังได๋
ถ่ายใหม่เด้อ
ปวดขาบ่ปวดขา
มันเห็นคนเหยียด
เอ้าก็ไทยตามสบายตัวเนาะ นี่ล่ะ ที่คำขันตะแบก ศูนย์กลางบ้าน ติดปะเนาะลิขสิทธิ์
ถอนนั่นได้บอโตมาโตมาตั้งที่เด้อ
อืม
กับค้อนตีตะปูมากกูถอนมึงเนี่ย
โอ้ย ก็เดี๋ยวว่าเอาโตมาตั้ง
เบาแห้งๆเบาแห้งๆเพลงนี่ญาติลิขสิทธิ์
เฮ้ยไม่เอาด้วยเดี๋ยวโต
เออหันมา
เอาโตมาตั้ง
หันไปหยังวะ
อืมบ่หันจังได๋ผู้เขียนเพิ่นยังอยากกันออกอยู่ตลอดอยู่นะ
ว่า
เห็นบ่สองสาว เออ
สองสาว
อืม
มากับลมหนาวสองสาว
อืม
ฟังเสียงลมสดพูดดังๆนั่นๆ โอ้ย
ขอลงไว้แค่นี้นะครับเด้อ